ตอนนี้นักท่องเที่ยวนี่โอ้โหเยอะมากเลยนะครับ แล้วก็ไปถ่ายรูปกับซุ้มไฟประดับเนื่องจากช่วงวันหยุดยาว หลายคนก็มั่นใจในมาตรการของการควบคุมโควิด สิบเก้า ในเมืองพัทยาครับ เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศ นี่ครับเป็นบรรยากาศวันหยุดต่อเนื่องวันมาฆบูชาในพื้นที่เมืองพัทยาจังหวัดชลบุรี การท่องเที่ยวภายในพื้นที่คึกคักมากครับเป็นผลมาจากความมั่นใจในความปลอดภัยของการควบคุมการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า หลังจากที่สบค ก็มีการปรับเปลี่ยนพื้นที่ของพัทยานะครับ การควบคุมการแพร่ระบาดในชลบุรี หลุดจากพื้นที่ควบคุมสูงสุดหรือสีแดงเข้มไปเป็นสีส้ม และจากนั้นก็เป็นสีเหลืองในปัจจุบันนะครับ เพราะว่าพบว่าไม่พบผู้ติดเชื้อมาเป็นระยะเวลานาน แล้วก็มีมาตรการการป้องกันที่เข้มข้นมาโดยตลอด ซึ่งกรณีนี้ครับก็ทำให้นักท่องเที่ยวนี่แหละฮะเริ่มทยอยเดินทางไปพักผ่อนไปเที่ยวในเมืองพัทยามากขึ้น ช่วงวันหยุดยาวครับที่บริเวณแยกนิพาหลอดเมืองพัทยาอำเภอบางละมุง ที่เห็นครับนักท่องเที่ยวจำนวนมากก็ลงไปถ่ายรูปกับซุ้มที่ประดับด้วยไฟ มีสีสันสวยงามครับในรูปแบบต่างๆเห็นไหมครับมีทั้งแบบซุ้มไฟประดับเป็นบ้าน ห้อยเป็นดวงดาวนะครับแล้วก็มีที่ห้อยมาเป็นหัวใจแบบนี้ก็มีเห็นไหมครับด้านหลังเป็นผีเสื้อไฟที่เหมือนกับกำลังบินแหวกว่ายอยู่ในหมู่ต้นไม้ไฟสีต่างๆก็มีนะครับ แล้วก็มีหัวใจดวงใหญ่นี่นะฮะโอ้โหถ่ายรูปกันเยอะมาก ซุ้มหัวใจเนี่ยเอ่อเป็นซุ้มหัวใจที่ซ้อนกันยาวประมาณ
ค่ะ
สิบ เมตรนะครับแล้วก็มีต้นไม้ที่พันด้วยไฟสีก็มีก็สร้างสีสันให้กับชายหาดเมืองพัทยาเป็นอย่างดี รวมทั้งเป็นการต้อนรับนักท่องเที่ยวในช่วงวันหยุดยาวที่ผ่านมาด้วย นอกจากนี้ครับ สถานบันเทิงในเมืองพัทยาเนี่ยก็ได้ปิดในเวลาเที่ยงคืนตามที่รัฐบาลได้กำหนดไว้ ก็ทำให้บริเวณชายหาดเมืองพัทยา มีนักท่องเที่ยวเนี่ยออกมาเดินเล่นกันเป็นจำนวนมากครับ แล้วก็ถ่ายรูปแบบนี้แหละครับ สวยมาก